สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
ไม่ได้ผลไม่ได้ มันยังไม่ได้ผล ผ่านไป 12 ชั่วโมงแล้วมีเวลาเพียง 24 ชั่วโมงและมันก็หมดไปครึ่งวันแล้วเจียงอี้ก็ยังไม่สามารถจับทิศทางของเวทมนต์ได้เลย หากมันเป็นทักษะการต่อสู้ระดับมนุษย์ธรรมดาหรือทักษะการต่อสู้ระดับพิภพขั้นต่ำเจียงอี้คงเข้าใจพวกมันได้อย่างง่ายดาย เผลอๆเขายังอาจจะเรียนรู้ไปถึงระดับพิภพขั้นสูงหรือระดับสวรรค์เลยก็เป็นได้ เจียงอี้พบว่าเวทมนต์นี้มีความยากกว่าทักษะระดับสวรรค์ถึง100 เท่าเพราะมันเกี่ยวข้องกับรูปแบบเต๋า นี่เป็นครั้งแรกที่เจียงอี้เรียนศาสตร์เวท แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาที่จะบรรลุและตรัสรู้ได้ในเวลาอันสั้น เหลืออีกเพียงครึ่งวันเจียงอี้ก็เริ่มสู้ต่อเขาจะเปลี่ยนไปลองเวทโบราณอีก2 อันดีไหมนะ ถ้าหากพวกนั้นง่ายกว่าละช่างมัน ให้ข้าจดจ่อกับเวทโบราณนี่ก่อน เวทโบราณพวกนี้คงยากพอๆกันแหละ มันคงไม่มีทางลัดในการเรียนรู้เรื่องพวกนี้ได้ ข้าควรจะสู้กับการเรียนรู้หุ่นเชิดมนุษย์โคลนต่อไป เจียงอี้กลับมาอยู่กับความเป็นจริงในเวลาอันสั้น เขาปัดความคิดฟุ้งซ่านออกไปและจดจ่อกับการเข้าถึงอย่างเดียว ความรู้สึกกระวนกระวายเริ่มมากขึ้นเมื่อเวลาผ่านพ้นไป ราวกับมีมีดห้อยอยู่ด้านบนและค่อยๆตกลงมาหาเขา ช่างน่าเวทนาจริงๆผู้เชี่ยวชาญขอบเขตจินกังยังไม่สามารถทำได้ไทย เช่นนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงเจียงอี้เลย มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะรู้สึกกลัว ตื่นเต้นและไม่สบายใจเมื่อต้องเผชิญกับวิกฤตชีวิตและความตายไม่มีทางที่จะอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ได้แม้แต่คนที่มีจิตใจที่ทรงพลังมากที่สุดแม้ว่าหลายๆคนจะไม่กลัวความตายรวมไปถึงเจียงอี้ด้วย แต่เมื่อยามเผชิญหน้ากับความตายเข้าจริงๆความนึกคิดถึงทุกๆสิ่งก็จะหลั่งไหลออกมา การทรมานอย่างเชื่องช้าเช่นนี้เป็นการทำให้ทรมานมากที่สุดในขณะนี้ เจียงอี้ต้องเอาชนะสิ่งเร้ารอบตัวเหล่านี้และมุ่งเน้นและอุทิศตนให้กับการทำความเข้าใจกับเวทมนต์โบราณ นอกจากนี้ร่างกายของเขายังได้รับบาดเจ็บ และที่สำคัญที่สุดคือดวงจิตของเขานั้นเหนื่อยล้าเนื่องจากใช้ศาสตร์แปรผันดวงจิตตามล่าหยุนลู่อย่างไม่หยุดหย่อน ยิ่งเขาคิดมากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งยากที่จะทำความเข้าใจเวทมนต์โบราณมากขึ้นเท่านั้น มันเป็นวงจรอุบาทเขาวิตกและสับสนมากขึ้นเรื่อยๆและนำไปสู่ความคิดที่กวนใจเขามากขึ้นซึ่งมันก็เสียเวลามากขึ้นจากนั้นเขาก็เครียดขึ้นเพราะเวลาก็เดินไปเรื่อยๆหากมันยังคงวนเวียนอยู่เช่นนี้ เวลาครึ่งวันก็จะผ่านไปในพริบตา ข้าไม่ทำความเข้าใจอีกต่อไปแล้ว หากข้าจะต้องตายเช่นนั้นก็ให้มันเป็นไป หลังจากศึกษาเวทมนต์โบราณได้อีก1 ชั่วโมง เจียงอี้ก็ลืมตาขึ้นมาและนอนแผ่ลงไป ทำให้สมองเขาปลอดโปร่งเขาเริ่มรู้สึกหนักตาเขาเหนื่อยล้ามากและต้องการพักผ่อนดีๆแน่นอนว่าเขาจะตายถ้าหากเขายังคงนั่งศึกษาอยู่เช่นนั้นแทนที่จะต้องตายอย่างวิตกกังวล เขาก็สามารถนอนหลับให้สบายสัก 5-6 ชั่วโมง และนั่นก็จะทำให้เขาผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจและมีแรงเฮือกสุดท้าย คงต้องบอกว่าเจียงอี้นั้นเป็นคนแปลกจริงๆอาจจะไม่มีใครเชื่อว่าเขาพลอยหลับไปขณะที่มีดค่อยๆตกลงมาและเหลือเวลาน้อยกว่าครึ่งวันแล้ว แล้วถ้าหากเขานอนเลยเวลาไปล่ะ เมื่อหมดเวลาและอาคมยับยั้งถูกปิดโดยอัตโนมัติเขาจะกลายเป็นประวัติศาสตร์เขานอนหลับสนิทและกรนเล็กน้อย2 ชั่วโมงหลังจากที่เขาหลับไปอาคมยับยั้งในห้องโถงก็สว่างขึ้น พลังฟ้าดินกำลังไหลเวียนอย่างเงียบๆและเผยภาพจางๆขึ้นทีละนิดนั่นคือจอมเวท ภาพของจอมเวทนั้นดูชัดเจนมากคราวนี้มันขยับหัวของเขาหันไปทางเจียงอี้จากนั้นภาพก็ค่อยๆจางหายไปมันแปลกเหลือเกินเสียงกรนเป็นจังหวะของเจียงอี้ดังขึ้นเป็นครั้งคราว เขานอนหลับไป6 ชั่วโมงเต็มและตื่นขึ้นมาอย่างสบาย เขาถูใบหน้าของเขาและรู้สึกกระปรี้กระเปร่า เขาไม่รู้ว่าหลับไปนานแค่ไหนแล้ว เขาค่อยๆบิดขี้เกียจและไปศึกษาเวทมนต์ต่ออย่างไม่รีบร้อน เมื่อเวลาผ่านไป เจียงอี้ก็ไม่ตื่นตระหนกอีกต่อไป ยิ่งเขาใกล้ความตายมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งสงบมากขึ้น 4 ชั่วโมงต่อมาเขาก็ลืมตาขึ้นและหยุดศึกษาวิชา แม้ว่าเขาจะไม่ทราบเวลาที่แน่ชัดแต่เขาก็รู้สึกเหมือนว่าผ่านไป1 วันแล้ว และเขาไม่สามารถเข้าใจเวทมนต์โบราณได้ เช่นนั้นเขาจึงรอความตายของเขาอย่างสงบ เขานึกถึงใบหน้าผู้คนมากมายซูรั่วเสวีย เจียงเสี่ยวนุย เจียงหยุนไห่ เฉียนว่านก้วน จ้านอู่ซวง จักรพรรดินี สัตว์อสูร จิ้งจอกน้อยและใบหน้าที่เลือนลางของอีเพียวเพียว เพียงสิ่งเดียวที่เขาเสียใจก็คือเขาไม่แน่ใจว่าอีเพียวเพียวอยู่ที่ไหน หากนางยังมีชีวิตอยู่และเขาได้เห็นนางเป็นครั้งสุดท้ายเขาก็คงจะตายอย่างไม่เสียใจ เป็นเวลาไม่นานก่อนที่อาคมยับยั้งในวังจะส่องสว่างพลังฟ้าดินรวมกันเป็นภาพจอมเวทลางๆอีกครั้งเสียงสลัวสลัวดังก้องอยู่ในห้องโถงกลางหนุ่มน้อยหมดเวลาแล้วเจ้าเข้าใจหนึ่งในศาสตร์เวทโบราณหรือไม่ หากไม่เจ้าจะถูกขังอยู่ที่นี่กับข้าตลอดไปเจียงอี้มองภาพนั้นและพบว่ามันไม่เคลื่อนไหวเพราะสายตานั้นได้จ้องมองไปยังทิศทางเช่นคราวก่อนเขาคิดว่ามันเป็นภาพที่เกิดขึ้นมาจากอาคมยับยั้งเลยไม่ได้สนใจอะไรนัก เขาเม้มปากพร้อมพูดออกมาว่าผู้อาวุโสตามนั้นเถิดข้ามันไร้สามารถและไม่บรรลุเป้าหมายข้ายินดีจะตาย เขาไม่ได้สนใจว่าภาพนี้จะเข้าใจเขาได้อย่างไรและมันจะตัดสินได้อย่างไรว่าเขาใช้เวทมนต์โบราณได้หรือไม่เจียงอี้นั่งขัดสมาธิอยู่บนพื้นเขาค่อนข้างสงบและพร้อมที่จะตายเต็มใจตาย เจ้าโหยหาความตายด้วยอายุเพียงเท่านี้หรือเจ้าไม่สนุกกับการมีชีวิตจึงได้ต้องการจบชีวิตอย่างสิ้นหวังเร็วเช่นนี้ เสียงนั้นดังขึ้นมาอีกครั้งและทำให้เจียงอี้เกิดความประหลาดใจอีกครั้งเหมือนว่าภาพกำลังคุยกับเขาหรือ ตาของเขาเบิกกว้างทันทีและอ้าปากค้างให้ภาพตรงหน้าภาพนั้นไม่ได้หันไปหาเขาและยังคงมองไปด้านหน้าซึ่งทำให้เจียงอี้ตกตะลึงจอมเวทน่าจะตายไปแล้วสิภาพนั้นเขาได้ทิ้งเอาไว้ด้วยอาคมยับยั้งแล้วอย่างนั้น เสียงของใครกันใครกำลังคุยกับเขา แม้ว่าจิตใจเขาจะอ่อนไหวแต่เจียงอี้ก็เรียกสติกลับคืนมาได้อย่างรวดเร็วและตอบด้วยเสียงต่ำว่าจริงๆข้าไม่ได้อยากตายหรอกข้ายังอยากที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปข้ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะทำให้สำเร็จ มีผู้คนมากมายที่อยากปกป้องและมีศัตรูอีกมากมายที่อยากฆ่า อย่างไรเสียข้าก็ยังไม่เก่งพอและไม่สามารถทำความเข้าใจกับเวทโบราณได้ดังนั้นหากผู้อาวุโสต้องการที่จะจบชีวิตข้าเช่นนั้นก็ลงมือเถิดเยี่ยมเสียงนั้นดังออกมาสั้นๆภาพของจอมเวทก็ขยับเช่นกันและหันไปที่เจียงอี้เขาพยักหน้าและพูดว่าดีมากหนุ่มน้อยข้าชอบที่เจ้าเป็นเจ้ายิ่งนักยินดีกับเจ้าด้วยที่ผ่านการทดสอบทั้งหมดเจ้าจะได้เป็นผู้สืบทอดของข้า ข้าหวังว่าเจ้าจะสมกับชื่อข้าและเจ้าจะต้องสัญญาแก่ข้าสิ่งหนึ่งตราบใดที่เจ้ายังมีชีวิตอยู่เจ้าต้องพยายามปกป้องตระกูลหยุนของข้าอย่างสุดความสามารถคราวนี้เจียงอี้ตกใจแน่ๆแล้วร่างของเขาหลุดลอยออกไป เขาจ้องมองไปยังภาพจอมเวทด้วยความสยอง หลังจากนั้นไม่นานเขาก็กลืนน้ำลายและถามว่า ผู้อาวุโสท่านเป็นคนหรือ ข้าหมายถึงว่าท่านยังมีชีวิตอยู่หรือ เจ้าจะตระหนกไปใหญ่ จอมเวทมองเจียงอี้และพูดอย่างเฉยเมยว่า แน่นอนข้าตายไปแล้วถึงแม้ว่าข้าจะบรรลุไปถึงขอบเขตเทียนจุนเมื่อคราวที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ ข้าก็ไม่ได้คิดจะกระโดดไปยังจุดสุดท้ายหรือบรรลุการเป็นอมตะ เหตุผลที่ข้ายังมีปัญญาอยู่เพราะข้าใช้อาคมยับยั้งและเวทมนต์เพื่อรักษาเศษเสี้ยววิญญาณของข้าเอาไว้ก่อนที่ข้าจะตายไป 2,000 ปีที่ผ่านมาวิญญาณที่ยังอยู่ที่นี่นั้นเกือบจะหมดไปแล้ว ถ้าจะตายในอีกไม่เกินครึ่งปี ช่างทรงพลังนักเสี้ยววิญญาณของท่านที่เหลืออยู่ที่นี่สามารถอยู่มาได้ 2,000 ปีเชียว เจียงอี้ตกตะลึงกับความลับนี้จิตใจของเขาเต็มไปด้วยคำถาม แต่เขาก็หยุดอย่างช่วยไม่ได้และถามว่า ผู้อาวุโสข้านั้นไม่เข้าใจข้าไม่สามารถเข้าใจเวทโบราณได้ แล้วทำไมท่านจึงบอกข้าว่าข้าผ่านการทดสอบ ทำไมท่านไม่ฆ่าข้า เหอะเหอะ จอมเวทปล่อยความหยอกเย้าออกมาจากมุมปาก และพูดออกมาอย่างเยือกเย็นว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะเข้าใจเวทโบราณเหล่านี้ได้ เพราะตำราคู่มือลับพวกนี้ไม่ถูกต้องอยู่แล้ว อย่าว่าแต่วันเดียวเลยเจ้าจะไม่มีวันได้เข้าถึงแม้ว่าเจ้าจะได้เวลาหลายร้อยหรือเป็นพันปี
ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้านะคะ